สู้โหลดพ่อก็ติดตามกับเขาครับ โหลดไปสู้โหลดพ่อ
<laughs> สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้
น้ำท่วม
เรา เดินทางมาแถวบ้านน้ำลัดน้ำท่วมนะครับ ผมกำลังรออยู่ครับ เดี๋ยวรอให้รถคันนั้นมาก่อนครับ น้ำท่วมทางแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปไหวไหมครับเนี่ย <laughs> น่าจะไหวอยู่นะผมว่าน่าจะไหวอยู่ครับ
ที่รถโหลด ขนาดรถโหลดมาได้
รถโหลดไปได้ครับรถโหลดได้เราแสดงว่าเราได้เดี๋ยวรอเข้ามาก่อนครับคุณผู้ชม
ว่าเตียขอบ 14เขารถก็ดี
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราคงไปได้อยู่ครับ เพราะว่า ถ้าไป คงจะท่วมแถวๆนี้แหละครับแถวๆจังหวัดน่านครับบ้านน้ำรัดเอาโอเคเราไปไล่เลยครับคุณผู้ชม โอ้ย เอาไปเลยครับไหวอยู่เข้าไหวอยู่ ไปใช้ได้ใช้ได้ <laughs>
โอ้บอล
คิดว่าคงไม่ท่วมเข้ามา ในห้องผู้โดยสารนะครับ โอ้โชคดีครับเราเดี๋ยวเจอเราเจอที่ดอนแล้วครับเจอที่ดอนอ๋อเจอที่ดอนแล้วครับอ๋อรอดครับเรารอดแล้วครับรอดตายแล้วคุณผู้ชม สุดยอดสุดยอดครับตอนนี้โอ้โหคุณผู้ชมด้านนู้นครับ
โอ้นี่เข้านี่เหรอ เข้านี่เหรอ
ด้านปุ้นโอ้โหมันแม่น้ำน่านครับ
โอ้เดี๋ยวถ้าสักกำนี่
อ๋อมันเดี๋ยวอีกประมาณสัก1
มาได้
ชั่วโมงคงจะ
มาได้
ท่วมหมดแล้วครับคุณผู้ชมดูต้องปุ้นครับ โอ้ต้องปุ้นครับเอาเปิดกระจกหน่อยได้หันก็ให้ผู้ชมได้พอรอเอาเร็วเร็วเร็วเปิดกระจกเปิดกระจกกัน คุณผู้ชม ด้านปุ้นครับคุณผู้ชมโอ้โหนั่น้นะครับแถวนั้นเนี่ยบ้านน้ำรัดครับฐานะน้ำรัดท่วมหมดเลยครับโอ้โหที่
โอ ทำได้
โอ้โหคุณผู้ชมเราก็ไปแล้วครับ โอ้โหคุณผู้ชม กินนี่ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับคงจะไม่ได้หันแล้วครับ